เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีรับสู่ People Playground ในอัปเดต หนึ่งจุดสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยนะผมเฮ้ยโอ้จริงๆมันคือมันมี หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง แล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นที่ผมรีวิวอัปเดต หนึ่งจุดสิบแปด ไปมันเป็นแบบ beta แต่ตอนนี้เนี่ยอ่าเปิดตรงนี้ให้มันสว่างก่อนนะผม อันนี้ก็คือ Iron Thruster นะผม และตรงนี้ก็จะเป็น Lance นะผมอ่าที่อยู่ในอัปเดต beta หนึ่งจุดสิบแปด นะผม แต่ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด แล้วผมในอัปเดตนี้เขาได้เพิ่มอันนี้มาครับอ่าท่านผู้ชมบอกว่าเพิ่มอะไรครับมันก็มีอยู่ในเกมแล้วไม่ใช่เหรอครับเขาเพิ่มแบบนี้มาครับก็คือว่าถ้าเกิดเราใส่แรงเยอะเกินกับโต๊ะหรือสิ่งของที่เป็นไม้ที่เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งนี้ครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะสามารถหักได้แล้วครับปกติโต๊ะไม้เนี่ยมันจะไม่สามารถหักได้ใช่ไหมครับหรืออะไรที่มันเป็นไม้เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดเราเขย่ามันแรงพอหรือให้แรงกับมันพอเนี่ยมันก็จะหักนะผมแต่ทำไมอันนี้มันไม่หักเนี่ยดูซิหล่นมามันจะหักไหมอะไรเนี่ยไม่หักอีกนะผมท่านผู้ชมก็สามารถเอ่อสมมุติว่าถ้าไม่อยากใช้แรงเนี่ยก็สามารถใช้ปืนได้ครับมันก็จะหักนะผมอ่าแล้วมันก็สามารถหักได้มากกว่านี้อีกนะอย่างนี้มันยังตั้งได้ใช่ไหมครับมันยังเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าทุบเข้าไปอีกมันก็กลายเป็นชิ้นส่วนแบบนี้แล้วครับอ่าเขาก็บอกอีกว่า most explosive heat up affected objects นะผมก็คือว่าระเบิดส่วนใหญ่จะทำให้ของเนี่ยร้อนขึ้นนะผมแล้วเขาก็มี utility workshop tag แล้วก็มีคำเตือนที่บอกว่า mod ไหนเนี่ยมันจะทำให้เกมคุณโหลดช้าขึ้นนะผมแล้วเขาก็บอกอีกว่า the toy box panel is now resizable นะผมก็คือว่าสมมุติท่านผู้ชมเปิดมาเนี่ยท่านผู้ชมบางคนอาจจะคิดว่ามันเล็กเกินไปนะอ่ามันจะมีปุ่มใหม่ขึ้นตรงนี้ขึ้นมาครับสามารถย่อขยายได้ครับอ่าสมมุติว่าท่านผู้ชมแบบมีอะไรอะที่เก็บของไม่พออย่างเงี้ยแบบอยากให้มันใหญ่ขึ้นเลยมาเนี้ยหรือทำให้มันเล็กลงก็ได้นะแล้วแต่คนชอบผมจากตารางสามคูณสามอาจจะกลายเป็นตารางหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ยเราไม่นับกันดีกว่าครับเอาเป็นว่ามันย่อขยายได้แหละอาจจะทำให้การหาของง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับและอันสุดท้ายก็คืออันที่เพิ่งเรารีวิวไปเมื่อกี้เลยนะผมก็คือเป็น wooden furniture นะผมก็คือเฟอร์นิเจอร์ไม้นะผมอ่ามันสามารถพังทลายได้แล้วผมสมมติว่าผมเอาเฟอร์นิเจอร์ไม้มาเนี่ยแล้วผมก็ยิงมันด้วยลูกซองนะผมอ่า shotgun ยิงโป้งเข้าไปนะผมมันก็จะแตกอะไรประมาณนี้ครับหรือหักอะไรประมาณนี้ผมทำทำไมเดี๋ยวนี้คนมันทำท่าอะไรแปลกๆเนี่ยนะท่านผู้ชม <laughs> และที่สำคัญที่สุดนะผมเขาก็บอกว่า tank shells are now explosive ตรงนี้นะผมก็คือว่ากระสุนรถถังเนี่ยปกติมันจะยิงแค่ปลอกกระสุนไปใช่ไหมครับอ่าตอนนี้ครับต้องโอ้ เอา clean everything ก่อนนะผมอ่าสมมุติว่ากระสุนรถถังเนี่ยก่อนอัปเดตนะผมตอนแรกๆเลยเนี่ยมันจะไม่ระเบิดนะครับแต่ตอนนี้มันจะเกิดสิ่งนี้ครับปึ๊บดุมอ้าวไหนไหนบอกว่ามันระเบิดไงแล้วทำไมตอนนี้มันไม่ระเบิดอ๋อเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันก็จะระเบิดแล้วครับอ่าก็ถือว่าเป็นก็เป็นรถถังของจริงแล้วแหละรถถังมันจะยิงแต่ปลอกกระสุนออกไปทำไมนะผม แล้วเขาก็บอกอีกว่าทำให้หลอดไฟเนี่ยร้อนน้อยลงครับผม สมมติว่าอัปเดตก่อนนะผมอ่าที่ผมเสกคนอยู่ในตึกเนี่ย แล้วเขาโดนหลอดไฟเนี่ยเขาก็ไม่เกรียมใช่ไหมท่านผู้ชม แต่ดูตอนนี้ผมสมมุติผมสาธิตให้มีหลอดไฟสักสิบดวงเลยอะ activate ปุ๊บเขาก็จะไม่ร้อนนะครับอ่าและอัปเดตใหม่นี้เขาได้เพิ่ม internal temperature มาแล้วผมคืออะไรครับท่านผู้ชม มันก็คืออุณหภูมิข้างในตัวนะผมอ่าถ้าเรากด inspect คลิกขวาแล้วมาที่ inspect ตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมก็จะเห็นแท็บใหม่ขึ้นมาตรงนี้ผมก็คือ internal temp นะผมหรือว่า temperature นะผมตอนนี้คนอุณหภูมิปกติประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสผมก็ถือว่าปกติของมนุษย์นะผมอ่าคนเห็นไหมคนเขาจะไม่ร้อนไม่เกรียมแล้วผมอ่าเหมือนกับตอนนั้นนะผม แล้วเขาก็บอกอีกว่าเปลี่ยนเมนูใหม่นะผมอ่าจริงๆเขาเปลี่ยนเมนูใหม่นะผมอ่ามันก็คือมีเมนูแบบนี้ผมมันแบบมันจะสวยขึ้นอะไรประมาณนี้ครับอ่า Fancy Effects ตรงนี้ก็คือว่าเปิดเอฟเฟกต์ที่สวยงามขึ้นนะผมเราจะมาดูกันซิว่ามันสวยงามขึ้นไหมครับผมสมมติผมเอามายิงคนปกติเลยอ่ะอ่ายิงคนเข้าไปครับสาม สอง หนึ่งปึ้มอ่าเห็นไหมเอฟเฟกต์มันก็จะดูแบบเข้มข้นขึ้นอะไรประมาณนี้แหละอ่าแต่ว่าการที่เอฟเฟกต์เข้มข้นขึ้นเนี่ยเราก็ต้องการคอมที่แรงขึ้นเพื่อในการ render เอฟเฟกต์ที่สวยขึ้นนะผมเห็นไหมตอนแรกครับถ้าผมกด clean เนี่ยแล้วผมเสกอะไรมา frame rate ยังหลักร้อยอยู่เลยครับผมแต่พอผมเสกคนเข้ามาเนี่ยแล้วเอามายิงครับโป้งโอ้โห frame rate อ๋อ ก็ยังไม่ลดนะผมอ่าแต่ตอนมันมีไฟเท่านั้นแหละ สมมุติว่าคอมผมมันไม่ชอบไฟอะไรประมาณนี้เขาดูสิครับ เอฟเฟกต์มันสวยมากเลยครับ ดูสิครับ เริ่มแบบเริ่มไม่ค่อยลื่นอะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังก็ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็มีอีกมากมายเลยนะผมที่เขาเปลี่ยนนะผม ส่วนแบบ หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง ครับผมอ่าเขาบอกว่าเพิ่มแอนิเมชันสำหรับปืนส่วนใหญ่นะผม แล้วก็มีอื่นๆที่มากมายนะผมอ่าอย่างเช่นมีอุณหภูมิภายในตัวนะผมอ่าและนั่นแหละครับก็คืออัปเดต หนึ่งจุดสิบแปด ทั้งหมดนะผมอ่าก็ถือว่าเป็นอัปเดตอะไรที่สมบูรณ์นะผมเพราะว่าเรามาทดสอบปืนนี้อีกครั้งนะผมแต่เราจะมาทดสอบด้วย ใช่ครับท่านผู้ชมเราจะไม่ใช้เทคโนโลยีเก่าแก่นะผมเราจะเอาเทคโนโลยีเก่าแก่เนี่ยมาเพิ่มพลังงานให้มันแรงขึ้นนะผมอ่าเราจะเอามันมาเชื่อมต่อกับ wire นะผมตอนนี้มันก็กลายเป็นปืนเอ่อ Flint Rock Electricity Pistol แล้วนะผมอ่าเรามาทดสอบกันดูซิว่าถ้าเอามายิงคนเนี่ยมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผมเพราะเราเราใช้พลังงานไฟฟ้าประมาณแบบแสนล้านโวลต์อ่ะอ่าสามสองหนึ่งบุ้งเอาเอาละเอาละครับท่านผู้ชมเออเอาเฮ้ยเมื่อกี้เราอาจจะตาฝาดก็ได้จริงๆมันแรงกว่านี้ใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบใหม่แล้วผมอ่าสามสองหนึ่งโอ้ท่านผู้ชมดูสิครับโอ้โหระเบิดเลยครับผมเวอร์อีกแล้วเวอร์อีกแล้วจริงๆมันไม่ได้ระเบิดผมเมื่อกี้ผมเสกระเบิดให้มันระเบิดเองครับผมเรามาทดสอบกันนะครับว่าสมมุติว่าเขาบอกว่าไอ้ระเบิดใหม่เนี่ยมันเนี่ยสามารถทำให้สิ่งของเนี่ยร้อนขึ้นนะผมเห็นไหมคนนี้เขาแตะหลอดไฟเนี่ยเขาก็ไม่ไหม้เกรียมอีกต่อไปนะผมอ่าแล้วอัปเดตใหม่เขาได้เพิ่มอะไรอ่ะ performance improvements นะผมก็คือทำให้เกมเนี่ยมันลื่นขึ้นนะผมปกติผมเสกตึกมา frame rate โลน Frame rate หล่นไปประมาณ เก้าสิบ ตอนนี้ร้อย ร้อยหนึ่งก็ก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะนะ แล้วเรามาทดสอบกันดีกว่าครับผมในเมื่อ frame rate เราเยอะขึ้นเนี่ยแล้วก็สามารถทดลองอะไรที่มันแบบโหดๆขึ้นได้สิครับอ่าสามสองหนึ่งนี่ครับผมเรามาทดสอบอุณหภูมิกันดีกว่าครับผม inspect element นะผม แต่ไม่อันนี้มันไม่มีสงสัยต้องใช้อันนี้สินะ inspect นะผมตอนนี้คนยังอยู่ประมาณเออสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะผมอ่าบึ้มเข้าไปนะผมอ่า ช่างมันครับ <laughs> ก็คือว่าการทดสอบอุณหภูมิที่แท้จริงต้องทำแบบนี้ครับอ่าต้องไป machinery แล้วก็มาที่นี่ครับ thermometer นะผมอ่าก็คือ thermometer นั่นเองครับผมเราก็ต้องไปที่ wire นี้ครับผม แล้วก็เลื่อนมาให้มาเลือกตรงนี้นะผมอ่า heat pipe นะผมต้องมาตรงนี้นะผม แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะผมอ่ามันจะเป็นท่อถ่ายโอนความร้อนนะผม ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเนี่ยสิบแปดองศาเซลเซียสนะผมอ่าถ้าผมระเบิดใกล้ๆมันจะพังไหมเนี่ย ผมผมว่าไม่เหลือหรอก ย้ายไปไกลๆดีกว่า อ่า ประมาณนี้ไม่พังแน่นอนนะผม อ่า ตอนนี้เราจะขอมาระเบิดตรงนี้นะผม อ่า ใช้ระเบิด เอ่อ general purpose bomb นะผม ระเบิดตูมเข้าไปนะผม เห็นไหมฮะ จากอุณหภูมิมันก็จะค่อยๆเพิ่มแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยหล่นมาทั้งตึกเลย ทำไม ทำไมเดี๋ยวนี้ตึกมันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจเลยอะแล้วเราระเบิดอีกดีกว่าครับผมสามสองหนึ่งบึ้มเข้าไปนะผม อ่า เรามาดูเนี่ย เห็นไหมฮะห้าสิบองศาเซลเซียสนะผม ก็คือว่าระเบิดยิ่งระเบิดแรงเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อสิ่งของมันร้อนขึ้นอะไรประมาณนี้นะผมและที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ Energy Sword อันนี้ผมโจ้เข้ามาผมเป็นอัปเดตใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาแล้วผมจริงๆมันมีตั้งแต่ หนึ่งจุดสิบแปด เบต้าแล้วผมแต่อันนี้เป็นเบต้าที่เต็มโอ้ อืม คือดาบมันเป็นอะไรที่แหลมคมมากเลยสิครับท่านผู้ชมดูนี่นะสมมติผมเสกดาบมาเนี่ยแล้วผมก็มาโจ้ตรงนี้นะผมแล้วเราเนี่ยก็จะค่อยๆเปิดดาบผมแล้วสมมุติว่าแบบเฮ้ยดาบตกโอ้อืม อืมท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากเลยอ่ะดูสิครับท่านผู้ชมอุ้ย ผมผมสงสัยมันร้อนกี่องศาเนี่ยท่านผู้ชมโอเคเราจะมาดูที่ thermometer นะผมคนไม่เอียมเลยอ่ะ เอาล่ะเราเสก thermometer มาตรงนี้ผมไปที่ heat pipe ตรงนี้นะผมเชื่อมเข้าไปครับผม มันมันไม่มีความร้อนเหรอ ผมว่าเป็นไปไม่ได้สิบเก้าองศาเหรอ นี่คือสิบเก้าองศาครับท่านผู้ชมสิบเก้าองศานี้ก็คือความเย็นของปลายดาบอันนี้ผมผมไม่สามารถอะไรอ่ะไม่สามารถวัดอุณหภูมิตรงปลายดาบได้อะสงสัยต้องเอามาแตะหุยท่านผู้ชมดู หุยสามร้อยค่อยๆขึ้นด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โหเทอร์โมมิเตอร์พังเลยโอ้โหแปลว่ามันร้อนมากจนมันพังเลยนะเนี่ย <laughs> อุณหภูมิภายในร่างกายงั้นเหรอเรามาทดสอบกันดีกว่าครับผม inspect element นะผมอ่า inspect ทั้งสามคนเลยจะได้รู้ทั้งหมดสาม สามคนนะผมอ่าคือครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบเจ็ดองศาแล้วผมโจ้เข้าไป อืมอุ้ยอืม แค่โดนหัวแป๊บเดียวตายอะโจ๊ะเข้าไปครับผมอ่า อะไรทำไมแทงปุ๊บอุณหภูมิมันลดลง อะไรเนี่ยสามสิบสี่แล้วโจ๊ะเข้าไปครับผมอ่าไม่ไหวแล้วโจ๊ะเข้าไปต้องต้องร้อนขึ้นสิเห็นไหมครับค่อยๆเพิ่มครับสามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ห้าสิบแล้วผมห้าสิบองศาเซลเซียสแล้วเรียบร้อยผมโอ้โหตอนนี้คือ ร่างกายมนุษย์หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบองศากว่าเซลเซียสมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะผมไม่เกรียมกันหมดเลยนะผมถ้าเกิดว่าเป็นกับหุ่นยนต์ล่ะมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผมโจ๊ะเข้าไปนะผมเฮ้ย หุ่นยนต์ตายเลยเอาล่ะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนี่นะนี่คือปืนนะผมนี่คือเทคโนโลยีปัจจุบันนะผมผมต่อให้ใช้ Barrett เลยสาม สอง หนึ่งโจ๊ะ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 ดูสิครับท่านผู้ชมยังมีบางส่วนที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่คือหุ่นยนต์ยังไม่ตายนะผมแต่ว่าถ้าเรามาใช้ Energy Sword นะผมท่านผู้ชมดูนี่นะ โจ๊ะโจ๊ะ ดูสิครับท่านผู้ชม เราจะคิดค้นปืนไปทำไมครับท่านผู้ชมดูนี่แค่นี้หุ่นยนต์ก็ตายแล้ว อ่าท่านผู้ชมถือว่าเป็นโอ้โหไม่ตายธรรมดาแขนขาดเลยสิครับโอ้โห ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงจุดนี้ผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe นะผมโอ้โหอะไรเนี่ยผมปลดล็อก achievement ฆ่าคนไปมากกว่าหมื่นคนโอ้โหผมนี่มันเลวร้ายจริงๆครับผม genocide ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรืออยากให้ทำอีกนะผมหรือว่ามี mod อะไรน่าสนใจสามารถคอมเมนต์แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบึ้มโอ้โห หุ่นยนต์ถึงกับระเบิดไปเลยอยากให้มันตกน้ำอ่ะตกน้ำไปเลยได้ไหมนี่ตกน้ำแล้วเรียบร้อยผมโจนะผมอ่า เย็นชื่นใจผมก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับผม ลาก่อนครับ